ไม่ติดเลยครับ นี่ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะ
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะของพอเองครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเรียบร้อยครับ เจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนนะครับก็มี อ่อนไฟ อันนี้สุกก็จะตักแบบ ค่อยทอด ก็คลุกแป้งข้าวโพดนะครับแป้ง เจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนนะครับก็มี อ่อนไฟ อันนี้สุกก็จะตักแบบ ค่อยทอด ก็คลุกแป้งข้าวโพดนะครับแป้งของพอเองครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเรียบร้อยครับ ปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนก็มีกระเทียมหอมเจียวนะครับ อ่อนๆ เยอะตัว ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พอก็จะเก็บอุปกรณ์เคลียร์ครัวความสุขเนาะ ไม่ติดเลยครับ นี่ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ ครับลองดูนะครับว่าที่พรบอกว่าคลุกแป้งแล้วติดกระทะไหมครับไม่ติดนะครับนี่ครับไม่ติดเลยเห็นไหม พรก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ไม่ติดเลยครับ นี่ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ ครับไม่ให้ติดกระทะนะครับ ข้าวโพด ไม่ให้ปลาติดนะครับอันนี้จะเป็นปลาเป็นตัวแต่ว่าเขาเอาไส้ออกเอาแบบว่า เอาออกมาเลยไส้ ปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนก็มีกระเทียมหอมเจียว นะครับ อ่อนๆเป็นหอมเจียวกระเทียมเจียวเอาไว้โรยครับให้น่ากิน เป็นทอดอ่อนๆนะครับ ใจเย็น จะเป็นทอดไฟอ่อนนะครับไฟอ่อน จะหน่อย อ่อนๆค่อยๆทอดนะครับ จะเป็นทอดไฟอ่อนนะครับไฟอ่อน จะหน่อย อ่อนๆค่อยๆทอดนะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับรอสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับหน่อยนะครับจะกินของแซ่บต้องใจเย็น ร้อนนะครับก็จะมีเหงื่อหน่อย ร้อนมาก อยู่กับ เจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนนะครับก็มี อ่อนไปอันนี้สุกก็จะตัก ครับพรก็จะมาเจียวพวกหอมกระเทียม ที่จะเป็นกินเป็นเครื่องเคียงกับ น่าทานไหมครับปลาส้มครับหอมหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกแห้งครับน่าทานไหมทานไหมครับเรียบร้อยครับปลาส้ม
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะน่าทานไหมครับปลาส้มครับหอมหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกแห้งครับน่าทานไหมทานไหมครับเรียบร้อยครับปลาส้ม น่าทานไหมครับปลาส้มครับหอมหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกแห้งครับน่าทานไหมทานไหมครับเรียบร้อยครับปลาส้ม เยอะตัว ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พอก็จะเก็บอุปกรณ์เคลียร์ครัวความสุขเนาะ เดี๋ยวก็รอนะครับรอสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับ จะเป็นทอดไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนแบบนี้หน่อย เนี่ยอ่อนๆค่อยๆทอดนะครับ ครับมาดูนะครับว่าที่พรบอกว่าคลุกแป้งมันติดกระทะไหมครับไม่ติดนะครับนี่ครับไม่ติดเลยเห็นไหม พรก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ เจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนนะครับก็มี อ่อนไปอันนี้สุกก็จะตักไม่ติดเลยครับ นี่ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนก็มีกระเทียมหอมเจียว หอมเจียวนะครับ อ่อนๆเจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนนะครับก็มี อ่อนไปอันนี้สุกก็จะตักอ่อน
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะอ่อน
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะน่าทานไหมครับปลาส้มครับหอมหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกแห้งครับน่าทานไหมทานไหมครับเรียบร้อยครับปลาส้มข้าวโพด ไม่ให้ปลาติดนะครับอันนี้จะเป็นปลาเป็นตัวแต่ว่าเขาเอาไส้ออกเอาแบบว่า เอาออกมาเลยไส้เอาไปด้วยเนาะโอ้ดู
ข้างบนเขายังเด็กกันอยู่
เสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือเครื่องหอมเจียว จะเป็นทอดไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนแบบนี้หน่อย เนี่ยอ่อนๆค่อยๆทอดนะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับรอสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็รอนะครับรอสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ กับกระเทียมกับพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับพอดีพรตักรวมๆกันเนาะไม่ได้คีบออก นี่ครับเอาไว้กินกับปลาส้มตอนนี้ก็จะลงปลาส้มแล้วนะครับ เจียวอ่อนๆไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆนะครับก็มี อ่อนไปอันนี้สุกก็จะตักเลย เดี๋ยวก็รอนะครับรอสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ อันนี้จะกินปลาส้ม เป็นหอมเจียวกระเทียมเจียวเอาไว้โรยครับเป็นน่ากิน เป็นทอดอ่อนๆนะครับ ใจเย็นข้าวโพด ไม่ให้ปลาติดนะครับอันนี้จะเป็นปลาเป็นตัวแต่ว่าเขาเอาไส้ออกเอาแบบว่า เอาออกมาเลยใช่เอากับกระเทียมกับพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับพอดีพรตักรวมๆกันเนาะไม่ได้คีบออก นี่ครับเอาไว้กินกับปลาส้มตอนนี้ก็จะลงปลาส้มแล้วนะครับน่าทานไหมครับปลาส้มครับพร้อมหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกแห้งครับน่าทานไหมทานไหมครับเรียบร้อยครับปลาส้มหน่อยนะครับจะกินของแซ่บต้องใจเย็น รอนะครับก็จะมีเหงื่อหน่อย ร้อนมาก อยู่กับกระเทียมกับพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับพอดีพรตักรวมๆกันเนาะไม่ได้คีบออก นี่ครับเอาไว้กินกับปลาส้มตอนนี้ก็จะลงปลาส้มแล้วนะครับ ปลาส้มปลาตะเพียน พอซื้อมาก็จะมีปลา ก็จะมีมะกรูดด้วยนะครับจะเอาไว้ตกแต่งเลย ทำเองหมดทุกขั้นตอนนะครับเจียวหอมอ่อนๆปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนๆก็มีกระเทียม หอมเจียว นะครับ อ่อนๆของพอเองครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเรียบร้อยครับ ครับพรก็จะมาเจียวพวกหอมกระเทียม ที่จะเป็นกินเป็นเครื่องเคียงกับ
คุณพอจะทำเมนูอะไรคะ
ทอดปลาส้มครับอันนี้จะกับกระเทียมกับพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับพอดีพรตักรวมๆกันเนาะไม่ได้คีบออก นี่ครับเอาไว้กินกับปลาส้มตอนนี้ก็จะลงปลาส้มแล้วนะครับ อันนี้จะกินปลาส้ม ปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนก็มีกระเทียมหอมเจียว หอมเจียวนะครับ อ่อนๆปลาส้มนะครับก็จะเจียวไฟอ่อนก็มีกระเทียมหอมเจียว หอมเจียวนะครับ อ่อนๆหน่อยนะครับจะกินของแซ่บต้องใจเย็น รอนะครับก็จะมีเหงื่อหน่อย ร้อนมาก อยู่กับ ค่อยทอด พอคลุกแป้ง